สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมบรรยากาศ งานก่ออิฐภายในบ้านนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ เป็นบรรยากาศ ก่ออิฐนะครับ ในห้องนอน แล้วก็รอบตัวบ้านนะครับ อันนี้เป็นผนังห้องนอนนะครับ นี่จะเป็นโซนประตูนะครับ นี่ ประตูเราก็จะทำเสาเอ็นด้านข้างนะครับ นี่เราเทคานทับหลังแล้วเสาเอ็นทับหลังไปแล้วนะครับ เราก็สามารถต่อขึ้นไปได้เลยนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนห้องนอนเล็ก โซนที่ช่างอาคมก่อนี่เป็นโซนห้องนอนเล็ก นะครับ ห้องนอนเล็กตัวนี้ก็จะเป็นประตูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง อันนั้นจะเป็นโซน ออกนอกบ้านนะครับ ออกนอกบ้าน เป็นครัวเล็กๆก็ได้นะครับ เป็นครัวไทย หรือครัวฝรั่งก็ได้นะครับ มาต่อเติมทีหลังได้ แต่เราเราทำโล่งไว้นะครับ ห้องนี้นะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านจะทำครัวด้านหลังอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังแคมป์นะครับ หลังแคมป์ที่พักนะครับ อันนี้จะเป็นโซนห้องโถงใหญ่เลยนะครับ แปดเมตรนะครับ แปดเมตรคูณห้าเมตรนะครับ โซนที่ช่างประทวนกำลัง ผสมปูนตอนนี้นะครับ โซนนั้นจะเป็น ผนังทึบนะครับ ไว้ ใส่ตู้โชว์ใส่ ทีวีนะครับ อันนี้จะเป็นแนว แนวก่ออิฐนะครับ เป็นแนวก่ออิฐของช่างตามนะครับ นี่จะเป็นเหล็กหนวดกุ้งนะครับ เพื่อฝากไว้จะทำเสาเอ็น บรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวพาดูโซนด้านหน้าบ้านนะครับ นี่จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับ เป็นหลังคามุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกระเบื้องคอนกรีตโมเนียนะครับ มีมุกเดียวครับบ้านหลังนี้นะครับ มีมุกหน้าบ้าน เข้า ด้านเดียวนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนกลางบ้านนะครับโซนกลางบ้านแต่หลังคาเราเอามาคุมนะ เราทำหลังคา นี่มาคุมไว้นะครับ คุมโซนนี้ไว้นะครับ ก่ออิฐมอนแดงนะครับ หลังนี้ โซนนี้ก็จะเป็นโซน บันไดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำคานออกมานะครับ ทำคานออกมาทำบันไดนะครับ ก่ออิฐมอนนะครับ ตอนนี้จะเป็นหน้าบ้านนะครับ เป็นประตูหน้าบ้านช่วงนี้นะครับ โซนนี้ นี่ทางพี่ลมก็จะก่อทึบขึ้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเราก็จะเกาหัวเสานะครับ นี่ ช่างไก่ก็กำลังก่อห้องนอน ห้องนอนก็มีขนาดสามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ ใหญ่นะ ก็มาตรฐานนะครับ ถ้าลงตัวก็จะเป็นสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรพอดี นี่คือห้องนอนนะครับ ก็จะเหลือคานทับหลัง เหลือทำคานทับหลังนะครับ เช่นกันนะครับ ก็เป็นงานบ้านพักอาศัยหนึ่งชั้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการก่ออิฐภายในนะครับ ส่วนหลังคาเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พื้นที่บ้านหลังนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าตารางเมตรนะครับ ก็กำลังพอดีนะครับกำลังพอดีพอดี กับสี่ห้องนอนนะ มีห้องนอนเล็กห้องนอนหนึ่งนะครับ บรรยากาศงานก่ออิฐ ภายในบ้านนะครับ อันนี้เราเกาหัวเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ มาดู ห้องนี้จะเล็กนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูช่างอาคมก่ออิฐ โบกปูนเข้าไปครับ แล้วก็ โบกปูนใส่อิฐแล้วก็เอาไป ติดเข้าไปเลยนะครับเป็นงานก่ออิฐครึ่งแผ่นนะครับทำไมถึงว่าครึ่งแผ่น ก้อนนี้จะครึ่งแผ่น ก้อนนี้เต็มแผ่นนะครับ ถึงเรียกว่าก่ออิฐครึ่งแผ่นนะครับ อันนี้ แดงๆนี้จะเป็นจุดที่จะเสียบ เหล็กนะครับเหล็กหนวดกุ้งนะครับ เพื่อยึดให้ผนังก่ออิฐนะครับเชื่อมกันกับเสานะครับ แต่เวลาฉาบก็ต้องใส่ตะแกรงนะครับใส่ตะแกรงทาบเอาไว้ไม่ให้มันเกิดรอยร้าวระหว่าง ผนังก่ออิฐ กับเสานะครับ นี่มันชอบจะร้าวแบบนี้นะครับชอบร้าวแบบนี้เลย นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ บรรยากาศในเช้าวันนี้นะครับ งานก่ออิฐของเรานะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะถ่ายความคืบหน้าให้พี่น้องเราได้รับชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด เป็นกำลังใจคอมเมนต์ใต้คลิปกดไลค์กดแชร์ให้ผมและทีมงานของเราไว้ด้วยนะครับ ก็จะ ถ่ายให้รับชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับทั้งสองหลังนะครับจะมีหลังนี้แล้วก็อีกหลังหนึ่งนะครับเป็นหมู่บ้านถัดไปนะครับ <coughs> ทำสองหลังครับ อีก โปรเจกต์ต่อไปก็รอติดตามชมนะครับว่าจะเป็นงานอะไรนะครับ ก็ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม